โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโค
อบสายป่านยังไง
ครับชอบสายป่านมากครับตอนตอนถ่ายทำเอ่อภาพยนตร์เรื่อง Hajima Project ด้วยกันเนี่ยคือเขาเขาค่อนข้าง take care ไมค์ครับคือเขาเป็นคน take care ทุกคนนะฮะแต่ว่าไมค์ก็จะแบบเอ้ยไม่เคยเจอคนแบบในกอง take care เราขนาดนี้แล้วเขาทำทุกอย่างอะไรเงี้ย
ได้ข่าวมา ได้ข่าวว่านอกรอบก็เราก็แบบเหมือนเออ
สายป่านเรารักสายป่านนะ
เออ
รักแบบไหนเดี๋ยวคนคิดไกลนะ
เออเออเออ
ครับก็เจอแม่เขาก็ขอแม่เขาทุกวันครับแม่ครับลูกสาวแม่เนี่ยยังไง
เออแต่เขามีแฟนแล้วนะคะ
ไม่ครับก็เป็นการขอกันเล่นๆกันแบบตลกๆคือพวกเราเนี่ยในในกลุ่มแก๊งฮาจิมะโปรเจกต์เนี่ยคือสนิทกันมากเพราะว่าไปอยู่ญี่ปุ่นมาด้วยกันแล้วก็คือมันมันเกิดเรื่องราวมากมายนู่นนั่นนี่ขึ้นแล้วมันก็มันเหมือนสนิทกันนะฮะแล้วคือมันเป็นแค่การ
อืม อืม อืม
แซวกันเล่นๆแต่พอดีไมค์ไปแซวออกทีวีเล่นๆอะไรเงี้ยคือเพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเป็นตัวของตัวเองกันมากเนี่ย
อืม อืม
ถึงแม้จะออกทีวีเนี่ยเราก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็แซวกันเหมือนปกติที่แบบ
เหมือน
เกิด
ในกองเราเรา
ได้ข่าวมาว่า
เกิด
แซวกัน
เราขนาดรอด้วย
สายป่านเล่นด้วยขึ้นมาทำไงคะ
รอให้เขาเลิกกับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
สายป่านเล่นด้วยเหรอครับคือเขาก็จะบอกเขาก็จะบอกเขาก็จะบอกตลอดว่า
อืม เออ
เอออย่าเลยดีกว่า
เหมือนได้ข่าวว่าเรารอด้วยเขามีแฟนแล้วก็รอให้เขาเลิกกับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเป็นการแซวเล่นกันจริงๆครับเป็นการแซวเล่นกันขำๆไม่ได้
อ่า จริงๆคิดจริงไหมคะ
สายป่านเรารักนะ
มีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนอ่ะมีโอกาส
เออมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเขาเลิกถ้าเขาโสดเราโอเคไหม
ก็
จะสัมภาษณ์กันแบบนี้เลยนะ
<laughs> เปล่าครับคือจริงๆตอนนี้ผมก็ทำงานต่อไปครับผมแล้วก็
อาจจะบ้านเสร็จเรามานี่มาเร็ว
สายป่าน
เข้ามาเข้ามาเข้ามามาเร็ว
สายป่าน ที่รักจ๊ะ ไม่ครับก็เราก็สนิทกันอย่างที่บอกเป็นเพื่อนกันแล้วก็คือเหมือนกับเราไปเราไปถ่ายอ่ากันที่เกาะฮาจิมะเนี่ย ก็ก็เลยทำให้เราสนิทกันเนาะแล้วสายป่านก็เป็นคนที่แบบดูแล take care เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ป่านครับทำไมต้องดูแลไมค์เป็นพิเศษครับใน
ไม่ได้เป็นพิเศษครับผมบอกว่าดูแลเพื่อน
ก็ดูแลทุกคนค่ะดูแลทุกคนแต่ว่าอย่างอเล็กซ์อย่างเงี้ยก็สนิทกันแบบสนิทกันแบบเป็นเพื่อนสนิทใช่ไหมคะอย่างเจสซี่เนี่ยก็เป็นน้องชายแต่ว่าไมค์เนี่ยเป็นเพื่อนใหม่ที่ที่ตัวเขาเองก็มีความเป็นสุภาพบุรุษค่อนข้างเยอะมากๆพี่ๆหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าไมค์เขาจะ
ๆครับ
take care ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็คือเขาเป็นคนน่ารักคือหน้าตาเขาก็จิ้มลิ้มอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะจิ้มลิ้มน่ารักหน้าหวานอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแฟนเราจะเข้าใจผิดไหมคะ
ไม่หรอกค่ะไม่รู้ค่ะ
เขาแต่ว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่หรอกไว้ก่อนค่ะ
เขาไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ก็เขาก็มีดูรายการ Tonight Show เหมือนกันเขาก็แบบมีแซวอะไรเงี้ย
เออ แต่ก็ฟังรู้เรื่องเนาะแฟน
ฟังรู้เรื่องค่ะฟังรู้เรื่องก็ยังเล่าให้ไมค์ฟังว่าไมค์แฟนมันถามด้วยแหละ ไมค์ก็แบบล้อแล้วจะเลิกวะล่ะวะ
แล้วตอบว่าไงคะ
เออไมค์ที่มีอยู่ขอเคลียร์ให้จบก็ได้
มีโอกาสเป็นไปได้ไหม
เออเออเออไม่รอไหมคะไม่รอไหม
ขึ้นลุ้นขึ้นไหม
โอ้ยรอจนแก่ก็รอไปเถอะครับ
ไม่
อันนี้คือแอบหยอดใช่ไหม
ผมก็หยอดไปเรื่อยอ่ะ
เออแต่ไมค์มีพอเป็นไปได้ไหมคะ
โอ๊ยตายละเขิน <laughs> ก็ก็ไมค์ก็น่ารักค่ะน่ารักน่ารักดีค่ะ
แต่เราชอบของฝรั่งของนอกเนาะ
ของฝรั่งคืออะไรอ่ะของฝรั่งคืออะไรอ่ะ
เราชอบฝรั่งเนาะ
เฮ้ยแต่ผมสู้ฝรั่งได้นะ
ตายแล้วหนูหนูอยู่ตรงกลางระหว่างอะไร
ไม่หรอกครับก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันแล้วคือด้วยความที่เจอเพื่อนใหม่แล้วแบบเจอเพื่อนดีอะไรเงี้ยแล้วมันทำงานด้วยกันมันก็เลยเหมือนกับว่าสนิทกันมากครับผม
กลัวเขามองไปรักโปรโมทหนังหรือเปล่า
ไม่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 
ไม่ได้โปรโมทค่ะไม่ได้โปรโมทคือคือก็ก็อย่างที่บอกว่าแบบไมค์เขาแบบมีอะไรก็ปรึกษาตลอดอะไรอย่างเงี้ยในกงในกลุ่ม
ใช่
กลัวแฟนป่านเขาจะแอบโกรธเราไหมคะ
ไม่ไม่หรอกไม่โกรธหรอก
เอาไว้สดค่อยว่ากันเนาะ
แปลว่าเหมือนรับไว้พิจารณาเออ
ไม่รู้ ตายแล้วเขินนะ ค่ะ
แต่ตอนนี้รักเราก็โอเคไหม happy
โอเคค่ะ happy ดีค่ะ
อีกนานเนาะกว่าจะเลิกเนาะ
ไม่รู้
ตลอดเลย
เดี๋ยวก่อนเจ้คนนี้เจ้คนนี้เจ้คนนี้
ตัวช
ชงเก่งว่ะ
โอเค
โอเคโอเคค่ะ
ของนอกอะเธอต้องเข้าใจฝรั่งเขา
มีใครไม้ต่อไหมเราจะสกู๊ปไหม
เอาเอาสกู๊ปเอาสกู๊ปพี่สกู๊ปใครก็ได้
สกู๊ปไหมขอสกู๊ป
เอาอะไร
เอาแล้วก็คู่สกู๊ปอะไรอ่ะ
สลังเฮโยได้สลังเฮโย
ญี่ปุ่นนะไม่ใช่เกาหลี ใครใครจะดูสกู๊ปใครคะ
เอาอเล็กค่ะ สัมภาษณ์รวมอเล็กค่ะ
อ่าใครเอาสกู๊ป
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว